ตอนนี้ทางจังหวัดชุมพรท่านรองผู้ว่าพร้อมแล้วนะครับเราไปติดตามแนวทางการบำบัดรักษาฟื้นฟูยาเสพติดโดยใช้บทบาทของผู้นำชุมชนนะครับท่านสมพรประชิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับท่านครับ
ครับท่านรองครับสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในจังหวัดชุมพรปัจจุบันผันพรื้มั้งแล้วครับ
ผมเรียนตรงๆเลยว่ารุนแรงมากครับ
ค่ะ
อืม
โดยดูได้จากว่าหนึ่งราคายาเสพติดเนี่ยถูกมากครับ
อืม
แต่แรกสามร้อยซื้อได้เม็ดหนึ่ง วันนี้มีสามร้อยผมว่าซื้อได้สักสิบเม็ดนะครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเราพบว่ากลุ่มผู้เข้าไปใช้ยาเนี่ยอายุมันลดลงทุกวันครับ
ครับ
จากเดิมมาจากคนเจอยี่สิบวันนี้สิบเอ็ดขวบยังเจอเลยครับ
โอ
อืม
้
นี่นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเลยครับคนเข้าถึงยาเสพติดได้ได้ง่าย
ค่ะ
ยิงราคาทุกๆได้ได้ตังค์ไปกินนมวันห้าสิบบาทมันก็ซื้อได้ช่องเม็ดแล้วครับ
อืม
อืม
ว่าแต่แรกได้ซื้อต้องซื้อสามร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าขณะนี้สถานการณ์รุนแรงครับ
ค่ะ
ในส่วนของแนวทางของจังหวัดเนี่ยถามผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ถามได้สั่งการในทุกหน่วยนะครับใช้คำว่า รีเอ็กซเรย์พื้นถิ่นถีไหม โดยให้ทางหมู่บ้านชุมชน แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยไปค้นหาผู้เสพผู้ติดผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ว่าเราจะทำกันผันหรือนะครับต้องรู้ข้อมูลก่อนว่า มีไม่กี่คนนะ
ค่ะ
จากการดำเนินการนี่ครับเราดำเนินการในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย เราปรากฏข้อมูลผมให้ข้อมูลตัวเลขได้นะครับ
อืม ครับได้ครับ
คือหนึ่ง ปรากฏผู้ค้าที่ชัดเจนเนี่ยแปดร้อยแปดสิบสามคน นะครับ
อืม
พอในแปดร้อยแปดสิบสามคนนี้ครับผู้ว่าหมอตำรวจจัดการ
ค่ะ
รายงานทุกสิบห้าวันตามรายชื่อว่าได้ดำเนินการผันรื้อแล้ว นะครับแล้วก็ห้าข้อมูลเพิ่มเติมตลอดว่ามีผู้ค้ารายไม่เกิดขึ้นไหม
ครับ
อันที่สองครับผู้เสพครับ ผู้เสพนี่จะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ผู้เสพกลุ่มแรกซึ่งเราทำมาก่อนหน้านี้มาเลยว่าผู้เสพที่มีอาการทางจิตประสาทนะครับ
ครับ
ที่พอเสพยาแล้วล้นเดี๋ยวไปเอามีดจี้คนนู้นคนนี้เป้าบ้านตัวเองได้ปะนี้
ค่ะ
เรา มีข้อมูลอยู่เดิมก็แล้วเราทำข้อมูลไม่ปรากฏเรามีขนาดนี้ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคน
อืม
ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนเนี่ยพร้อมที่จะ ก่อเหตุต่างๆเกิดขึ้นในสังคมนี้ได้นะครับ
อืม
กลุ่มที่สองของผู้เสพก็คือ กลุ่มผู้เสพผู้ชายไม่มีอาการทางจิตประสาทเนี่ยมีปรากฏข้อมูลอยู่ สองพันหกร้อยหกสิบ คนที่มีรายชื่อชัดเจนเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางในการบำบัด ของผู้ฐานผู้ว่าสั่งการก็คือดำเนินการต่อห้าสี่หนึ่งคน ที่มีอาการทางจิตประสาทเนี่ย
อืม
แนวทางก็คือ เราต้องไปนำคนห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยมาพบหม้อทุกคนให้ได้ แล้วให้หมอเนี่ยวินิจฉัยตามอาการตามลักษณะการใช้ยาว่าต้องบำบัดพวกนี้ทำผันปลื้อ นะครับแล้วก็แยกไปว่าไปบำบัดโรงพยาบาลได้ศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ไหนทางภาคเอกชนทางภาครัฐ ตอนนี้ดำเนินการแล้วเสร็จครับ จากห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม ครับ
พอแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้บำบัดไม่ยากครับ
ครับ
ไปห้าหม้อกินยาที่ห้าวันก็ให้แต่พอกลับบ้านดิ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็บอกว่าสำเร็จหล่มเหลวมันอยู่ที่การติดตามร่างการบำบัด
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านมาห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่เราจะเรียกเป็นสามส่วนครับ
ครับ
ส่วนใดที่อาการไม่รุนแรงเรียกครอบครัวมาควบคุมแล้วปรากฏว่าครอบครัวว่าดูแลกันได้ นะครับควบคุมได้ให้กินยาทุกวันได้ กับหมอไปครอบครัวดูแล อีกส่วนหนึ่งที่อาการรุนแรงครอบครัวว่าชาติมารับไว้ไหมผมมันบาแล้วไม่จะเล่งรู้เรื่อง
ค่ะ
ครับ
การนี้ให้หมู่บ้านชุมชนโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านไปรวมกับครอบครัวดูแลครับ
อืม
ไปบังคับกินยาไปควบคุมการกินยา นะครับไปตรวจเดียวก็ว่ากันไป
ค่ะ
กลุ่มที่สามกับหมู่บ้านชุมชนครอบครัวก็เอาไม่ไหวครับ อันนี้หมอบนายอำเภอโดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดอำเภอนี่สปปปสอำเภอนี่ ไปควบคุมดูแลเองครับ เช่นบางอำเภอนี่ผมยกตัวอย่างอำเภอสวีสิบสองคนตอนนี้ที่ต้องให้ปลัดอำเภอไปบังคับกินยาว่าเช้า เพราะมันนั้นไม่กิน
อืม
นี่คือแนวทางที่ดำเนินการต่อห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคน
ครับ
ค่ะ
นะครับ ต่อไปที่เลือเริ่มต่อเช้าครับ ตอนนี้เราทำเซตห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเราจะเริ่ม
อืม
สองพันหกร้อยหกสิบ สองพันหกร้อยหกสิบ ขณะนี้เราใช้โรงพยาบาล ของจังหวัดแล้วก็โรงพยาบาล ที่เรียกว่ารพสตอนามัยแต่แรกครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งแห่ง นะครับตั้งเป็นศูนย์คัดกรอง เราผู้หาสร้างให้นำคนสองพันหกร้อยหกสิบเนี่ย ไปอย่างศูนย์คัดกรองทุกคนเหมือนกับห้าสี่หนึ่ง
ครับ
พอไปแล้วหมอจะคัดกรองว่า คัดกรองแยกออกเป็นช่องซี่
อืม
ซี่แรกสีซี่เรื่องโมที่เซฟเซฟคือเซฟทุกวันเซฟต่อเนื่อง
ครับ
กลุ่มที่ช่องกลุ่มสีเขียว เซฟมั่งไม่เซฟมั่งวันนี้มีกระเซฟเผื่อนายกระเซฟไปรวมกับกลุ่มเผื่อนายพูดสักทีก็ฮืดไม่มีก็ไม่ปลื้อ
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าผู้ชาย
อืม
มันพูดเซฟกับผู้ชายเนี่ยต้องบำบัด
อืม
โดยวิธีการที่แตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นตอนนี้หมอกำหนดหลักสูตรเสร็จแล้ว
อืม
นะครับว่าสีเขียวบำบัดหรือ
อืม
สีเหลืองบำบัดหรือ
ครับ
เราก็จะเริ่มตรงนี้ฐานผู้ว่าเรียกทางท้องถิ่นทั้งหมดกำนันพยาบาลทั้งหมด
ครับ
ส่วนราชการที่เขามาประชุมที่ศาลากลาง
อ่าครับผม
แล้วก็แจ้งสักซองมาไปเอาซองพันนกรอยมาพื้อหม้อบำบัดพื้อแต่ที่สำคัญกับลั่งการบำบัดแล้ว
อืม ครับ
คนที่ผ่านการบำบัด ต้องตรวจเหี่ยวทุกสัปดาห์เป็นเวลาติดต่อกันสามเดือนครับ
อืม ครับนี่คือคนที่
ค่ะ
ถ้าถ้าใครกลับมาเซฟซ้ำนั้นผู้ให้ตังหนึ่งอำเภอหนึ่งขายบำบัด
สุ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ต้องมาดูที่ขายบำบัดแปดคืนเก้าวันครับ
อืม
อืมเอาเลยครับ
นี่คือวิธีการวันนั้น มันไม่ใช่ว่าพอบำบัดเสร็จแล้วกลับบ้านถ้าเราไม่แลกกันต่อเช้ามันเสพต่อแล้วเลย
ครับ เซฟโตแล้วนะครับเอาเลย
ค่ะ
เออ
ครับ
ครับเพราะว่าออกจากออกจากสายบำบัดกับเพื่อนซื้อรออยู่หน้าหน้าปากทางแล้ว
ท่านท่าน <laughs>
เพราะ
ค่ะ
ครับ
นั้นกลับไปปัญหาเดิมสังคมเดิมสภาพเดิมมันก็เสพเหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่สำเร็จหรือสำเร็จอยู่ที่การติดตาม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้และทุกอาทิตย์สามเดือน
ต้องช่วยกันนะ
ต้องวัดทุกอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
สามเดือนติดต่อกันอบจครับอบจ
อืม
สื่อสารเสพติดให้ล้านหนึ่งครับ
อืม
อืม
ที่จะไอ้สื่อไอ้สารตรวจยายาเสพติดในร่างกายที่ตัวเดียวครับ
ยาเสพติดอ่าครับ อ่า
โอ้นี่คือความร่วมมือร่วมใจของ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 จังหวัดนะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ในส่วนที่จะมาเข้าขายบำบัดนี่ อยู่ในเขตท้องถิ่นเคยอยู่ในอบตไหนอบตนั้นออกว่าประมาณครับ
อืม ครับ
หัวหนึ่งสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทในขาบำบัด
ครับผม
ค่ะท่านคะ
วันนี้
ครับ
อืม เดี๋ยวให้ท่านได้ฝากสั้นๆฮิตหนึ่งค่ะเวลามีน้อยค่ะให้ฝากถึงผิดภัยข้องยาเสพติดค่ะประชาชนเยาวชนที่แลอยู่ตอนนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับยาเสพติดไม่ได้เป็นภัยแต่ตัวเราคนเดียว แต่มันสร้างผิดภัยครอบครัวของเราสังคมของเรา เพราะฉะนั้นทุกคนจะรับผลของยาเสพติดทั้งหมดเลยซึ่งแม้ว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องหลายคนบอกบอกไว้แล้วชาติไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ไม่จะภัยมาซึ่งตัวเราในที่สุดเพราะนั้นข้อทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันครับ ในการป้องกันยาเสพติดสุดท้ายกับครอบครัวสำคัญที่สุดครับ
ค่ะ
ครับ
ในการดูแลคนในครอบครัวครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหมาครับขอบคุณกับท่านสมพรประชิมเพชรนะครับท่านรองครับขอบคุณหมาครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านสมพรประชิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับนะสันมาแล้วก็เอ็นชัดเจน
อืม
ในการทำงานของจังหวัดชุมพรก็ยากให้หลายๆจังหวัดนะเอ็นแล้วยึดแนวทางนี้ได้เลยครับวัน
ใช่ค่ะ